ไปแล้วไปหลิงเบิ่งตะเวนขึ้นยามเช้า เดือนเมษามีทางเข้าไปมา สะดวกง่าย ม่วนศึกษาป่าไม้ ธรรมชาติงามบ่สิ้น เบิ่งไม้ป่านานาพันธุ์ มีทั้งสวงจันทร์หอมทองพยอมยามแลง ถึงยามแลงลมตีคลื่นลอยมากระทบฝั่ง ฟังเสียงดังซาซาเป็นนาไทยสะออน มาพยายามพาหอนเพิ่นมีฮอดโฮมสเตย์ อ่อนซ้อนเด้อภูกระแตให้แวะไปยามเยี่ยม เพิ่นได้เตรียมเอาไว้ให้ไทเฮาเข้าพักผ่อน มักจะนอนเป็นแล้วไปหาเล่นเที่ยวสวน ธรรมชาติล้วนๆ สวนเกษตรบ้านโนนกลาง ทางตำบลของเฮาได้เฮ็ดตามรอยพ่อ ขอเชิญชวน
ไปดึงพี่มา
เข้าไปเบิ่ง โปรโมทบอกให้เห็น เริ่มตั้งปี 59 กำลังเข้าดอกหอม ชุมชนเฮาเป็นชุมชนน้อยๆ หม่องท่องเที่ยว ประวัติวิถียา ไปการเดิน เดินไปตามเจ้าของดอก
ลง มันลงจอดแล้ว
กิริยากะหวานก้อยเป็นกันเองกับพวกท่าน ส่วนเมนูอาหารก็แม่นของพื้นบ้าน ทานได้อย่างสบาย แม่ค้าขายมีแต่คนโก้โก้เว้ากะม่วนเสียงหู เชิญไปดูไปชมเบิ่งแน่เด้อไว้ลุงฟาร์ม บัดกลับมามีแนวต้อนของกินบ่อึดอยาก เป็นของฝากให้พี่น้องเที่ยวอยู่ก็แวะยาม เอาปลาขึ้นจากน้ำมาแต่ลูก
เคยมากับพ่อโต้ไหม เคยมากับพ่อโต้ไหม
ของป่า
ไม่มาเหรอ
แก้ว
หนูมากับพ่อโต้ไหม
แนวดี ปลาสม ป่าเบิ่งเลย ตอนพ่อแม่มาเที่ยวภูกะแต
หนูมากับพ่อโต้
บ้านโนนสางทางสายหู
มุมนี้แหละมันสวยแล้ว
แนวให้
ช่วงนี้อะไรสมบูรณ์
แผ่น
แต่
เที่ยวชม
ส่วนมาก
เวลายาม โอ้ย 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 ขอบคุณครับสำหรับสะพานบุญเนาะพี่น้องเนาะมาเที่ยวสะพานบุญ ที่โชคมีลาภร่ำรวยมีเงินทองครับ สาธุ
เคยมากับพ่อโต้ไหม เคยมากับพ่อโต้ไหม ไม่มาเหรอ หนูมากับพ่อโต้ไหม
ป่าเบิ่งเลย ตอนพ่อแม่มาเที่ยวภูกะแต
หนูมากับพ่อโต้
เอาไปไหน
บ้านโนนสางทางสายหู
มุมนี้แหละมันสวยแล้ว
แนวให้
ช่วงนี้อะไรสมบูรณ์
แผ่น
แต่
เที่ยวชม
ส่วนมาก
เวลายาม โอ้ย โอ้ยโอ้ย
<laughs> คนยาว
ขอบคุณครับสำหรับสะพานบุญเนาะพี่น้องเนาะมาเที่ยวสะพานบุญ ที่โชคมีลาภร่ำรวยมีเงินทองครับ สาธุ
ລົດເອົາໄປອີກ ເອົາໄປ. ໂອ້ ມັນບໍ່ໄດ້ ມັນໝູນເດ້.
ທາງນີ້ບໍ່ຢາກຖາມ.
ໂອ້ຍ ທາງນີ້ສວຍຢູ່ເດ້ ແຕ່ວ່າກໍຊິ ໜຶ່ງ ສອງ.